สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า มาชมบรรยากาศวันนี้จ้า บรรยากาศวันนี้ที่ Condo จ้ะที่ที่ป้าพักอาศัยอยู่อะจ้ะ แล้วมาเดินชม ดอกไม้บ้าง ไม้แต่งบ้านบ้างสวยๆจ้ะ ป้าบรรยายอยู่นี้ทั้งฝนทั้งฟ้าเลยจ้ะทุกคน ฝนตกฟ้าร้องจ้ะ ช่วงป้าบรรยายคลิปอยู่นะ อาจจะได้ยินเสียง เสียงฟ้าบ้างอะไรบ้างเนาะ เนี่ยจ้ะ ก็มาดู บรรยากาศแล้วก็ไม้แต่งบ้านสวยๆ แล้วก็เดิน เดินเรื่อยๆจ้ะ เดินอยู่ใน ที่พักอาศัยนี่ละจ้ะ ไม้แต่งสวยๆเนาะ มีอยู่หลายๆต้นเลยจ้ะ ชีวิตประจำวันก็เนี่ยจ้ะ ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง ถ้าไม่ได้ออกไปข้างนอกกันเนาะ ช่วงนี้ก็ ป้าก็จะแสบตามากเลยจ้ะทุกคน ก็ขออภัยด้วยนะ ชมไม้ ไม้แต่งนะจ้ะ ต้นนี้เหมือนต้นใบ เหมือนใบกระท่อมนะ แต่ว่าสงสัยจะไม่ใช่อ่ะ อาจจะเป็น ไม้ที่ว่าเขาปลูกไว้เผื่อ จะได้โตวันหน้าแล้วก็เป็นร่มเงาอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าใบอ่ะป้ามองดูว่า ใบมันคล้ายๆอะเนาะ คล้ายๆใบ นั่นแหละจ้ะ ใบกระท่อมอะไรประมาณนั้น เนี่ยจ้ะ ไม้แต่งเขาก็ตั้งไว้อ่า สวยจ้ะ ใบก็สวยมากเลย ใบแต่ง ใบไม้ตกแต่งบ้านนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็น อ่า เป็นซุ้มเป็นกอเลยจ้ะตรงนี้ ก็ สวยจ้ะ แล้วก็เดินดูไปเรื่อยๆจ้ะ เดินดูบริเวณรอบๆตึกเนี่ยจ้ะ ก็มาเจอรากไม้จ้ะทุกคน รากไม้ ของต้นไม้นู้นนะจ้ะ ต้นไม้ที่ว่า ใหญ่มากนะ ที่ว่า อยู่ตรงบริเวณ ที่พักอาศัยเนี่ยจ้ะ ตาเห็นเอ่อมองเหมือนคล้ายๆกับ เถาวัลย์นะนะ รากไม้เป็นรากไม้จ้ะ ช่วงนี้ก็จะมีเห็ดขึ้นตาม ขอนไม้อะนะ ไม้ที่เขา เขาตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็ มีเห็ดมากมายเลย ฝนตกไงช่วงเนี้ย ก็มาดู เดินดูก็เห็นมีนกจ้ะ นกก็วิ่งเล่นไปจ้ะ บรรยากาศจ้ะ บรรยากาศในบริเวณที่พักนี่แหละจ้ะ ในบริเวณที่พักวันนี้จ้า ก็ชมตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยจ้ะทุกคน ก็บรรยากาศก็นั่นแหละ อย่างว่านะ ก็ ก็ดีนั่นแหละ แต่ว่าฝนจะตกอยู่เรื่อยจ้ะช่วงเนี้ย นี่ก็มา ด้านบนแล้วจ้ะ ด้านบน ที่ว่ามีสระว่ายน้ำอะจ้ะ ก็มาชมเนี่ยจ้ะ ดอกไม้สวยๆ แล้วก็เดินผ่าน เนี่ยจ้ะ เดินผ่านยิมที่เขาเล่น ออกกำลังกายจ้ะ ตรงนี้เขาก็จะเริ่มตัดเนาะ ตัดแต่ง ตัดแต่ง ใบไม้อะจ้ะทุกคน ก็ ก็ดูแปลกๆไปจ้ะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมของ คลองอะจ้ะ คลองพระโขนงอะนะ แล้วก็ยืนอยู่แล้วก็ถ่ายจ้ะ บรรยากาศก็อย่างว่าจ้ะ เริ่มมีลมพัดมา แรงบ้าง เพราะว่าเหมือนฝนจะตกอะจ้ะ บรรยายอยู่นี้ก็ ฟ้าก็เสียงดังจ้ะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศ ฝนก็ จะตกจ้ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นมุมสระน้ำที่ว่ามองแล้วก็สบายตาเนาะ ตรงนี้ก็จะมีนกอยู่จ้ะ เนี่ยจ้ะ นกเขาก็มายืน นั่นแหละจ้ะ ธรรมชาติดีป้ามองก็ ถ่ายไว้จ้ะ นกก็ เดี๋ยวก็จะบินไปแล้วจ้ะ เพราะฝนใกล้ตกแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศวันนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวป้าขึ้นมาข้างบนแล้วขึ้นมาตรงในห้องก็ ฝนก็จะเริ่มตกพอดีเลยจ้ะ ตอนนี้ก็ยังถ่ายนกถ่ายบรรยากาศอยู่จ้ะ ดูลำคลองแล้วก็ดูลมจ้ะทุกคนดูลมตรงใบไม้นะ ลมแรงมากจ้ะ เนี่ยจ้ะฝนก็เริ่มตกแล้วจ้ะทุกคน ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจจ้าที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะทุกคน thank you thank you.